ครับผมคลิปนี้เราทำอะไรลูก
พ่อจะมาสอนผมออกกำลังกายครับ คลิปนี้ให้พวกวัยรุ่นได้ดูสามารถเอาไปทำตามได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คลิปนี้พ่อจะสอนผมออกกำลังกาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพ่อ
ผมลูก
TrainerVic
3
ไม่ใช่ Barbell
Barbell
ครับผมกับพ่อลูก
3
วันโอเควันนี้ เราจะมา
มา ติดอ่าง ติดอ่าง
ก็ให้ผู้ปกครอง นำท่านี้ไปสอนออกกำลังกายให้กับลูกหลานท่านนะครับอ่ะท่าแรกนะผมเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายกันนะครับ เราจะมีท่าอะไรบ้างลูก
ก็
จะมีท่า burpee
ครับผมพี่
วิดพื้น
วิดพื้น
<laughs> ดีมากเลยเราจะมาออกกำลังกายกับเชือก นะครับเชือกแล้วก็ ออกกำลังกายกับบริหารต้นแขนบริหารหัวไหล่แล้วก็บริหารท้องเรามาดูกันครับว่าทำยังไงโอเค3 2ท่านี้เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็บริหารกล้ามเนื้อขานะครับเป็นท่า burpee นะครับผมทำแบบนี้ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับขาวางอย่างนี้ นะครับขากว้างข้างหลังนะครับจากนั้นก็เดินขึ้นมาก็ยืนขึ้น นะครับแล้วก็กลับวาง แบบนี้ยืนขึ้น อ่ะลองทำ ยืนตรงขึ้น นี่สายนี่ยาวมากเลยเนี่ยโอ้โหโชว์ความยาวเหลือเกินเก็บเข้าไปข้างในดิ โอ้โหแล้วล้วงนี้อีกใส่ดีๆ อ่ะมาวางพร้อม เพอร์บี้
เอากี่ครั้งเนี่ย ไม่นับอ่ะ
ไม่สวยเลยดูนี่ดูวางงี้ ฮึบฮึบ ขึ้น ฮึบฮึบ ขึ้นแบบนี้เลยให้มันแข็งแรง ไป ขากว้างนี่เข้ามา
เอา
แล้วมันจะยืนได้ไงถ้าขาแคบ ไป เอ๊บลงไป ถีบขาให้ลอยดิ เข้ามาขาแคบก็ยืนลำบากไงนี่ดูพ่อทำนี่ กลับ เล็งไว้ว่าจะต้องออกขานอกเบาะ เห็นปะนิ่มจะตาย เอ๊บ ก็ขึ้นเลยดิแขนวางก็ขึ้นเลยไม่ต้องมาขึ้นมาอยู่งี้ไง ไม่สวยคนอื่นเขาบอกทำท่าไม่สวยทำท่าผิด ขึ้นเลยไม่ต้องอย่างนี้ดิเนี่ยอย่างนี้ขึ้นมาเลย
โอเค
โอเค พร้อม ตัด ครับ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด10 ครั้ง เฮ้ยกี่ครั้งดี
แล้วแต่
แล้วแต่เหรอ5 ครั้งก็พอครับผม5 ครั้งครับเราทำ5 ครั้งโอเค3 2โอ้โหขางอเลยไป3 ครั้งเอ๊บนะ ขางออีกแล้วไม่ได้สวยเลย
โอเคโอเค
อ่ะดูตัวเองดิขางออ่ะขางออีกแล้วขาหลังถีบไปขาตรงเลยถีบให้ตัวลอย ไปเอ๊บ 1 2 3 4 5โอเค ครับผม ก็ผ่านไปมันจะเอาแว่นมาทำไมเนี่ยเก็บไว้ก่อนโอเคนี่คือท่าที่1ครับผมท่าที่2ครับผมทำในส่วนของท่าวิดพื้นครับผมก็ย่อลงไปครับผมก้มลงไป ขากว้างนะครับผมทำท่าวิดพื้น10 ครั้งครับผมพร้อมเอ๊บ ขาตรงไป เอ๊บ1ช้า2 3 4 5 6 7 8 9 10ดีมากจากนั้นครับผมลุกไปนั่งครับผม
ลุกไปนั่ง
ครับผมไปนั่งครับผมไม่ใช่
เอา
สายยางยืด ต่อไปเป็นท่าที่3ยืนเหยียบสายยางยืด
ตกลงยืนหรือนั่งเนี่ย
ยืนครับผมเหยียบสาย2เส้นนะครับจากนั้นคว่ำมือนะครับผมเปิดอย่างนี้ คว่ำครับผมคว่ำคว่ำคว่ำ แล้วก็เปิดขึ้น ออกแรงหัวไหล่แล้วลงช้าๆนะครับผมไปทั้งหมด10 ครั้งครับผมพร้อมเอ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8หายใจออก9 10ดีมากก็จะเป็น up row กับบาร์เบลครับผมจับบาร์เบลขึ้นมานะครับผม จับบาร์เบลนะครับผมอยู่ลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็ดึงขึ้น โอเคพร้อม ไป ข้อศอกสูงครับผม พร้อมทำท่านะครับจับข้อศอกอยู่ประมาณนี้เกร็งกล้ามเนื้อลงไปขึ้นสุดแล้วลงสุดครับผมไปเอ๊บ10 ครั้ง 1 2ข้อศอกกลาง3 4 5ขากว้าง6 7 8 9 10โอเค เยี่ยมมาก ต่อไปครับผม ต่อไป เราจะทำท่าคัน แล้วนี่หันหัว โอเค ขาวาง90 ขางอประมาณเกือบ90 องศา จากนั้นข้อศอกกลางแบบนี้ครับผม กลางขึ้นอย่างนี้แล้วยกหลังขึ้นมาเฉยแอนหลังก่อนแล้วแอนหลัง แล้วกดหลังแล้วยกตัวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ยกมาแค่หลังแล้วลงไปจรวดขึ้นมาเป่าทำทั้งหมด10 ครั้งครับผมอึ๊บ 1ต่อไป 2เก่งท้องไว้หายใจเข้าออก3ไปอึ๊บ4เก่งไว้อึ๊บ5นึกถึงท้องไว้อึ๊บ6แอนหลังก่อนแล้วขึ้นกด7 8 9 10โอเคครั้งเป็นไงบ้างครับผมเป็นไงบ้างครับ
โหตึงเลยครับ
ตึงอะไรบ้าง
ตึงหน้าท้องอกแล้วก็แขนด้วยครับตึงทุกส่วนครับ
ครับผมก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นท่าที่บริหารแบบง่ายๆนะครับคุณสามารถที่จะเอาไปแนะนำบุตรหลานของคุณได้แล้วก็ หรือว่าลูกหลานที่เป็นวัยกำลังเจริญเติบโตแล้วเขาอยากจะมีกล้ามนะครับแล้วอยากจะแข็งแรงก็ฝึกได้ง่ายๆนะครับน้ำหนักนะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของน้องหรือว่าของบุตรหลานที่คุณต้องการหรือว่าต้องการที่คุณจะแนะนำนะครับผมก็คุณก็สามารถที่จะนำท่าพวกนี้ไปใช้ได้บางท่าอุปกรณ์บางท่านะครับน้ำหนักสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับสายยางยืดสามารถหาซื้อได้ถูกๆครับผมออกกำลังกายได้หลายอย่างคลิปผมก็มีหลายคลิปแล้วนะครับในส่วนของออกกำลังกายสายยางยืดแล้วก็วันนี้ครับผมคิดว่าไงครับมีอะไรฝากท่านผู้ชมวัยรุ่นวัยเดียวกันไหมลูก
ก็ออกกำลังกายเยอะๆครับเพื่อที่จะได้สุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ดีครับ
นี่การกินนะครับผมก็แนะนำได้นะครับก็ที่เรากินอยู่ก็กินเลยนะเวย์โปรตีนด้วยเสริมด้วย
โปรตีนใช่
เรากินยังไงบ้างแนะนำสิครับ
ก็กินตอนเย็นครับ ลดแป้งครับ
<laughs> แป้งเนี่ยแป้งเด็กแคร์
ไม่ใช่คนละแป้ง
แป้งอะไรเขาเรียก
อ๋ออันนี้แป้งทาหน้า
คาร์โบไฮเดรต
อ๋อ
<laughs> นะครับก็จะไม่ค่อยเน้นคาร์โบไฮเดรตเยอะก็เดี๋ยวจะอ้วนนะครับแล้วก็เราเน้นโปรตีน นะครับผมก็อยากจะฝากว่าอยากให้ทุกคนออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเริ่มที่
<laughs> ตัวเรา
แล้วก็ครอบครัวครับผมอย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงหัวตรงนี้
อ๋อนี่จะเดี๋ยวจะให้ไปวางบนหัว
ใช่วางบนหัว
โอ้โหวางบนหัวเลยนะครับมีพื้นที่วางบนดูจอเนี่ยตรงนี้ก็พอนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปวางที่อื่น
ใช่ ตรงนี้
อย่าลืมกดติดตามของเราด้วยครับกับ TrainerVic
3
TrainerVic Barbell
อ๋อเทนเนอร์วิก
TrainerVic ไม่ใช่ TrainerVic
<laughs> บาเบล
กับพ่อลูก
3
อ๋อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย วิดพื้น
<laughs> ดีมากเลยไม่ได้ดูเลยนะโพยจดจนไม่อ่านเลย <laughs> ธรรมดาครับผมอะไรเนี่ย ฮะ ตาไม่ค่อยดี
อะไรมือพ่อไม่ออก